เกือบชนเนี่ย
ซอยรังสิตนครนายก 20นี่ซอย 20นะ อันนี้อะไรหมูทอด ข้าวขาหมูข้าวหมูทอด20 บาทโอ้ขายดีแฮะ หมูทอดข้าวเหนียวนิ่มนี่ ต้องเป็นข้าวเหนียวนิ่มเลยนะจะอร่อย อันนี้หวย นี่ขายอะไรขนมไทย ขนมต้มฟักทองถั่วแปบขนมกล้วยขนมมันบัวลอย ไผ่ทองไอศครีม
เจนี่
มินิ รถมินิ โอ้อันนี้เยอะข้าวมันไก่คนต่อคิวซื้อกาแฟกันเพียบเลยแก้วเล็ก25แก้วใหญ่35ชีวิตติดกาแฟ ไอ้ดำมาคันดำ